นี่ครับ hotsia.com เราพามาถึงสามแยกกลางป่าลึกนะครับ อยู่กลางระหว่างเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนนะครับ แยกนี้เรียกว่า แยกที่จะไปขุนยวมปางอุ๋งจะเลี้ยวซ้ายตรงไปคือแม่ซานะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับ ต้องระวังรถกันนิดนึงนะครับ ปางอุ๋งเนี่ยคนละปางอุ๋งกับที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงนั้นที่ไปทางบ้านรักไทยรวมไทยแต่ปางอุ๋งนี่อยู่เส้นทางระหว่างขุนยวมมาทางแม่แจ่มนะครับ ก็ตรงไปนะครับ hotsia.com พาชมแยกสามแยกกลางป่าลึกนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฟแดงให้สัมผัสเลยนะครับ นั่นไงครับนี่เลี้ยวซ้ายนี้ก็จะสามารถไปทางขุนยวมได้ โอ้โห วิวสวยจริง ๆ เลยครับ วิวสวยครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายนี้ถ้าเกิดตรงมาจากขุนยวมครับ ก็จะเจอเลี้ยวขวาไปทางเชียงใหม่เลี้ยวซ้ายเป็นแม่ซา แม่ซาเนี่ยเป็นสุดเขตทางที่ถนนดีๆ ที่จะไปถึงได้ จากแม่ซาประมาณน่าจะเป็นสัก 20 กิโลเมตรครับ สามารถไปถึงวัดจันทร์ได้ แต่ว่าต้องเป็นเส้นทางออฟโรดหน่อยนะครับ เป็นรถแบบออฟโรดถึงจะไปได้นะครับอำเภอขุนยวมจากจุดนี้ไปทั้งหมด 66 กิโลนะครับ และนี่คือป้ายแผนที่บอกเส้นทางนะครับ hotsia.com รายงานสดจากแยกระหว่างแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ ใจกลางป่าลึกครับ hotsia.com ไม่มีคนเลย